สวัสดีครับวันนี้พบกับ OHHO TOYs นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันฮะเป็นงานจาก One Piece นะฮะกับตัวของ Battle Rec อ่า Battle Record Collection กับ Monkey อ่า Monkey D. Luffy นั่นเองซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่สองของลายเขาแล้วนะฮะซึ่งตัวนี้จะเป็นตอนสู้กับไคโดเนอะ ตอนที่เริ่มใช้อ่าฮาคิขั้นสูงได้แล้วนะฮะอันนี้คือจะเป็นหน้ากล่องนี่ อันนี้เป็นด้านข้าง นี่เป็นด้านหลัง อ่าอีกด้านหนึ่งนะฮะด้านบนแล้วก็ด้านล่างโอเคมาเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่า ในกล่องก็จะเป็นแบบนี้มานะฮะนี่ ตัวนี้มาเป็นถุงสองถุงแบ่งมาเป็นสองถุงให้นะฮะถุงหนึ่งจะเป็นเหมือนเอฟเฟกต์ นะฮะที่มือเขามาให้นี่เป็นสีเหลืองกับสีแดง ส่วนอีกถุงหนึ่งก็คือมาเป็นตัวมีครึ่งบนครึ่งล่างแล้วก็มีเป็นเสาค้ำสองเสาแล้วก็ฐานนะฮะแบบนี้นี่ อ่าเดี๋ยวเรามาแกะเอฟเฟกต์ก่อนแล้วกันเนาะอันนี้ เอฟเฟกต์ตัวนี้น่าจะอยู่ที่มือนะฮะก็คือเป็นเหมือนสีเหลือง นี่เป็นตัวแบบเคลียร์ใสนะฮะแล้วก็ลงสีเป็นสีเหลืองแบบนี้มาให้นี่ ชึบ ส่วนอีกอันนึง น่าจะเป็นส่วนของอ่าฮาคิเนาะที่แบบเป็นสายฟ้าของฮาคิออกมานะฮะนี่อ๋อนี้มันจะต่ออยู่เป็นเหมือนต้องเอามาแกะแล้วก็ประกอบเข้ากับตัวเอฟเฟกต์ตัวสีเหลืองอีกทีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราค่อยมาแกะแล้วกัน นี่ แล้วก็ตัวมาเราแกะดูกันอีก ตัวนี้คือจะมีเป็นอ่าฐานจะเป็นสีดำปกตินะฮะเป็นดำดำด้านนะอันนี้ แล้วก็มีเสาอันนี้น่าจะต้องเสียบกับข้างหลังเขาอยู่แล้วนะฮะแล้วก็อันนี้จะมีตัวค้ำ เป็นเหมือนเสาค้ำให้อีกอันนึงอันนี้น่าต้องค้ำตรงเข่าเนาะ อ่ะครึ่งล่าง ครึ่งล่างก็คือจะเป็นท่าแบบนี้นี่เป็นท่าหยึกหยึยหยึกหยึย <laughs> เป็นกางเกงสีส้มผ้าคาดเอวสีม่วงนะฮะเป็นชุดตอนสู้กับไคโดนั่นเองรองเท้าแตะ แบบนี้นะฮะชุบอ่าเป็นผู้สีขาวปกติไม่มีอะไรอ่าเป็นทรงกางเกงปกติเลยแบบนี้ ชุบฮะ ส่วนครึ่งบนมาเรามาดูครึ่งบนกันดีกว่า ครึ่งบนเนี่ยนะฮะเขาก็จะมากับหมวกอ่าด้านหลังเนี่ยหมวกจะเป็นเหมือนปล่อยลอยนะฮะไม่ได้ล็อกไว้แบบนี้ผ้าคลุมอ่าสีดำผืนใหญ่แบบนี้นะฮะแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นท่าเหมือนชัยโย <laughs> เป็นท่าชกแบบชัยโยนะฮะแล้วก็มีรอยแผลเป็นตรงกลางชุดสีแดงมือข้างนี้ก็คือจะเป็นสีดำเคลือบมาทั้งหมดเลยอีกมือไม่ได้เคลือบมานะฮะแบบนี้ หน้าก็จะประมาณนี้นี่ นี่หน้าเข้มหน้าเข้มนี่ โอเคเดี๋ยวลองประกอบกันดูแล้วกันเนาะอันนี้ ถ้าประกอบครึ่งบนครึ่งล่างเนี่ยก็คือจะอยู่ประมาณ ไซส์จะเป็นประมาณแบบนี้นะฮะ นี่ คือจะเป็นท่าชกขึ้นมาแบบนี้ ทีนี้เอฟเฟกต์เนี่ยเดี๋ยวเราต้องตัดตัวนี้ออกมาเนาะใช่ไหมใช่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  แล้วเราต้องตัดถึงไหนอ่ะอ่า นี่ คืออันนี้มันสามารถหมุนออกมาได้เลยนะฮะ นี่ อ่าแล้วก็ตัวเอฟเฟกต์อันนี้ก็คือจะใส่แบบ มือเข้าไปเลยนะฮะเป็นร่องมือเข้าไป นี่ จะใส่เป็นร่องมือนี่ประมาณแบบนี้นี่ เห็นไหมฮะ อ่ามันจะไม่ได้เป็นเดือยนะคือเราจะไม่ใส่เอฟเฟกต์ก็ได้นะอันเนี้ยก็คือไม่ต้องมีเอฟเฟกต์ก็ได้แต่ว่าอันเนี้ยตัวเอฟเฟกต์คือมันจะเป็นร่องมือเข้าไปส่วนเอฟเฟกต์สายฟ้าเนี่ย เราก็ต้องมานั่งดูว่าเป็นร่องของ ตัวไหนนะฮะ นี่ อ่าค่อนข้างแน่นอยู่นะ นี่เป็นคล้ายๆรูปสามเหลี่ยมก็น่าจะเป็นตัวนี้เนาะ นี่ ให้ลองดูฮะว่ามันจะเป็นเหมือนร่อง แต่ละอันเนี่ยจะไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ให้เรามาสังเกตอีกทีนึงแล้วก็ตอนใส่เนาะ นี่ อ่ามันจะออกมาเป็นเอฟเฟกต์เหมือนนี่สายฟ้า ฮาคินะฮะขั้นสูงประมาณนี้เลย นี่แล้วเราก็ ดัดดัดได้นะฮะอันนี้น่าจะดัดดัดได้หน่อยนี่ให้มันกระจายออกแบบนี้ อ่าแล้วหมัด ก็จะใส่เข้าไปประมาณนี้ นี่อึ๊บ นี่ นี่มันก็จะเป็นท่าชกขึ้นไป ประมาณนี้แล้วก็มีเอฟเฟกต์ตัวฮาคินะฮะกระจายออกมาแบบนี้นี่เฮ้ยเท่เท่เท่ เฮ้ยตัวนี้สวยนะผมว่าไซส์กำลังดีเลยตัวนี้อ่ะเสาเนี่ยใส่ตรงก้นมันจะมีรูอยู่นี่ฮะตรงก้นเลย อึ๊บอ่าตัวนี้จะเอียงนิดนึงนะฮะนี่ประมาณนี้แล้วก็อันนี้ เสียบ ที่ฐานอีกอันนึงเดี๋ยวเรามาดูอีกทีว่ามันต้องค้ำขายังไงนะฮะเดี๋ยวเราปรับได้ อ๋อตัวตัวตัวเสาเนี่ยล็อกเป็นตัวตรงผ้าคลุมนะฮะ นี่เสานี้จะล็อกค้ำผ้าคลุมเอาไว้ อ่าเป็นรับน้ำหนักตัวอีกทีนึงนี่แบบนี้ นี่เฮ้ยตัว Battle Record ตัวนี้ผมว่าโอเคเลยนะ เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ตัวนี้สวย <laughs> อวยนิดนึงนะอวยนิดนึง นี่ ตัวก็จะเป็นเหมือนท่ามาริโอมงเห็ดนะฮะ <laughs> อันนี้จะเป็น Luffy เป็นชกเข้าไปข้างบนเดี๋ยวเราเปลี่ยนกล่องอันนี้ด้วย อันนี้อันนี้เห็นชัดขึ้นมานิดนึงนิดนึงนะ นี่รายละเอียดประมาณนี้นะฮะ จริงๆถ้า Luffy ก็เหมือนท่าแบบชกเห็ดชกกล่องของในมาริโอเหมือนกันนะ นี่ อันนี้ชกแล้วเป็นฮาคิออกมานะฮะอันนี้ <laughs> ตัวไซส์เนี่ยถือว่าใหญ่อยู่นะ อ่าใหญ่กว่าน่าจะใหญ่กว่า DXF นะครับอันนี้อ่ะทีนี้ความสูงเนี่ย เราวัดจนขึ้นไปถึงเอฟเฟกต์เลยเนี่ยมันอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เซนนะฮะ ตรงนี้ถึงปลายอยู่ ยี่สิบสี่ เซนนะฮะอย่างที่บอกฮะเอฟเฟกต์สามารถถอดออกได้ จะเหลือแต่ตัวชกขึ้นไปอย่างเดียวก็ได้นะฮะไม่ต้องมีเอฟเฟกต์แต่ว่าผมว่ามีอ่ะสวยกว่านะ มันค่อนข้างโอเคเลยตัวนี้ นี่ แล้วเอาตัวนี้ไปเล่นกับอ่าไคโด พี โอ พี นี่นะ เข้ากันอยู่เข้ากันอยู่นะตัวนี้เข้ากันได้อยู่นะเพราะ พี โอ พี ก็จะตัวไซส์ประมาณนี้เนาะ อ่าโอเคฮะอันนี้ก็จะเป็นงาน Battle Record Collection นะฮะกับ Monkey D. Luffy นั่นเองถ้าใครชอบตัวนี้ของเพิ่งออกฮะยังพอมีที่ร้านนะฮะถ้าใครสนใจก็ทักมาที่เพจ OHHO Toys ของเราได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ